รีวิววันนี้นะคะทุกคนเราพาทุกคนออกนอกสถานที่ค่ะ เรามีโอกาสได้ไปที่สวนผึ้งราชบุรี แล้วก็ได้มีโอกาสไปที่ Scenery Vintage Farm ถ้าอ่านชื่อผิดต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องน้องแกะค่ะหญิงขึ้นชื่อเรื่องน้องแกะมีกิจกรรมให้อาหารน้องแกะให้ป้อนหญ้าน้องแกะด้วยนะคะ ทุกคนคือดีมากๆเลยเราได้ใกล้ชิดกับน้องแกะแบบมากๆเลยค่ะทุกคนใกล้แบบกอดจูบได้เลยอ่ะอย่างนั้นเลยเว้ยแล้วก็จะไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ก็จะมีกิจกรรมเหมือนอารมณ์เหมือนงานวัดอ่ะก็ปาลูกโป่งปาลูกโป่งอะไรเยอะแยะมากมายไปหมดเลยทุกคนมียิงปืนด้วยนะคะ ทุกคนกิจกรรมที่นี่คือเยอะมากแล้วจะบอกว่าที่นี่เขาก็จะมีแสดงโชว์หลายอย่างมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัดขนแกะแสดงโชว์น้องหมาโน่นนี่นั่นคือเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ถ้าใครมีโอกาสได้มาที่ราชบุรี แนะนำที่นี่เลยค่ะ ทุกคนเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเลยค่ะ คือดีมากๆถูกใจมากๆชอบมากๆค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ